นี่ดิ้นรน ตัวเองอุปกรณ์เยอะแยะ
ตาตัวนี้มันพ่วงกันได้ไหม แล้วมันพ่วงเมื่อวานไม่ติด พ่วงเมื่อวานไม่ติด
ทำให้เขาหน่อยเขาทำไม่เป็น
มันเป็นเพราะว่าคนทำ เนี่ย ปกติมันจะพ่วงได้เนี่ยผมพ่วงแล้วมันไม่ติด ใช่ไหม โอเค ผมก็เลย
ดูบรรยากาศการทำกระทง ของนักเรียนกศน มาช่วยทางวัด แล้วก็ชุมชน ทางชุมชนก็มาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ก็ตั้งไว้ดิ บรรยากาศ ทางชุมชนและ ชาวบ้านมาช่วยกันทำกระทงวันนี้เป็น วันลอยกระทง วัดกลางดาวคะนอง นี่กระทงจากลอตเตอรี่ของใครลอตเตอรี่ของใครเนี่ย
มีรางวัลที่
มีรางวัลเท่าไหร่
ใบนี้16 ล้าน พอยังคะ
นะครับดูบรรยากาศครับ พี่น้องชุมชนมาช่วยกันทำกระทงแล้วก็มี อะไรข้าวต้มเลี้ยง เจ้าภาพคือโยมแม่ปานีเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวต้มวันนี้ ให้กับญาติพี่น้องที่มาร่วมกัน ทำกระทง
ตอนนี้ทางชุมชนก็
ช่วยทางวัดกลางดาวคะนองของเรา
นำโดยอาจารย์เฉลา พานักเรียนกศนมาช่วยกัน ทำกระทงช่วยทางวัด นี่เป็นกระทงสดจากต้นกล้วยใบตอง ตองกล้วย ทำมาสดๆแล้วก็มี
นี่เป็นกระทง
ปัง
ขนมปัง ช่วยเรา
ของปลาช่วยกันสมัยง่าย เป็นบรรยากาศไปเรื่อยก่อนครับช่วงนี้
แพงไม่แพงไม่แพงครับ
ตัวยิงไหมเนี่ยยังอยู่ เดี๋ยวจะเลื่อนหน่อยดีกว่า แล้วจะไป
กำไรไม่มีขาดทุน กำไรอย่างเดียวเลย
มีกำไรอย่างเดียวไม่มีขาดทุน
นะ
อ้าวเขาถ่ายทอดสดนะเนี่ยว่าอะไรก็ว่า อ้าว
อยากขายค่ะอยากขาย
ช้าหมดช้าหมด
อยากขายแต่ไม่อยากซื้อทำไงอ่ะ
ขายค่ะอยาก
เก็บก็หมดขายได้อยู่แล้ว
กลับบ้านไป
เออ ไม่อยากกลับอ่ะ
จัง ทำไมมืดจังล่ะไม่สว่างอ่ะ
ช้าหมดนะ
เดี๋ยวคันลง YouTube จะไปเปิด YouTube นี่เจอเลย
ครับตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศ ทางชุมชนแล้วก็
ภาคไปด้วยดิ
ชาวบ้านมาช่วยกันทำกระทง วัดกลางดาวคะนอง
ภาคทีหลังได้เราเป็น
นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับช่วงนี้
ทำเสียงหล่อๆหน่อย
โอ้นะครับ
ไม่ต้องพากเดี๋ยวไปใส่ดนตรีเอาก็ได้
น้อง ร่วมกันลอยกระทงวัดกลางดาวคะนอง แล้วก็
ผมมีฝาฝาเปล่า
ทางชุมชนก็กำลังขมักเขม้นช่วยกันนะครับ
ว่ามันใส่ได้ก็โอเคอยู่ปลั๊กขี้ไหลบ่เป็นหยัง
ช่วยกัน ทำกระทงอยู่ นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆกันครับ
ได้ไหมลูกตา ได้ไหมครับ เดี๋ยวเอาปลั๊กตัวนี้ไปลองก็ได้ อันนี้
อ๋อฟิวไม่มี
ฮะ
ฟิวไม่มี
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละไอ้พวกเนี้ย
ไอตัวนั้นล่ะ เดี๋ยวดู
แป๊บนึง
ปลั๊กสามตาตัวนั้นถ้าไม่มีก็เอาตัวนั้นมาใช้ก็ได้ ว่าไม่เท่าไหร่หรอกพวกนั้น
รวยละรวยกับรวยแล้วแข็งแรง
ตัวนั้นยาว
พี่เก้ไปไหนเนาะ ให้พี่เก้เปิดโบสถ์ไว้หน่อยก็ดีนะเนี่ย
คนจับสิเนี่ย เป็นคนจับสิเนี่ย อันนี้คนจับแปดปี
มานี่มานี่ เดินมองนี่มองนี่มองคนเนี่ย เปิดโบสถ์ได้หน่อยเปิดประตูโบสถ์มานี่เร็ว
ไปไหนอ่ะ
จริงๆนะครับ ดูแล ทุกปีนะครับทางโรงเรียนก็มีกิจกรรม ลอยกระทงช่วยทางวัดเป็นประจำ ลอยกระทง วัดดาวคะนอง
อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง ที่ทำกระทงมาช่วยทางวัด
ช่วยทางวัดครับ ทุกปี
ทางโรงเรียนมัธยมดาวคะนองเขาก็ทำกระทงมาช่วยทางวัด ก็นำโดยนักเรียนครูอาจารย์และนักเรียน ก็มาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ใหญ่ไม่พอถุงใหญ่ไม่พอ เดี๋ยวยกให้เขา
อันนี้คือประดิษฐ์เพิ่มเหรอ ให้ประกอบเพิ่มเหรอ
ไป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 
ลูกสาวไปถ่ายตรงริมแม่น้ำ
อ๋อ
นี่เขาไปแล้วไปสวยๆจะไปถ่ายไปทุกที่ไปตรงนั้นไปถ่ายรูปละนี่แหละน้องพี่ตรงนู้น ไปแล้วน้องพี่